ช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีการเลือกตั้งอบตกันเนาะ
ใช่
ค่ะ
หลายพื้นที่ก็มีการทำป้ายหาเสียงนะครับแต่มีป้ายหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกถ้าเกิดคนเดินไปผ่านไปผ่านมาคงเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจใช่ไหมตกใจ
จริงเหรอ
ค่ะ
จริง
ป้ายนี้จริงๆเหรอไปดูกันครับ นี่ครับ วาริน (จิ๋ม) หอมสุด นี่ วาริน (จิ๋ม) หอมสุด นี่คือป้ายหาเสียงแนะนำตัวจ้าเธอจ๋าของผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคนหนึ่ง
ค่ะ
ป้ายหาเสียงของผู้สมัครคนนี้เนี่ยถูกนำมาติดตั้งอยู่ทั้งพื้นที่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก โดยผู้สมัครคนนี้เราก็ไปสืบมา
ค่ะ
เออ
คืออะไรมันคืออะไรมันคือชื่อจริงว่าวารินแล้ว (จิ๋ม) หอมสุดคืออะไรแน่
เออ
ปรากฏเขาว่าชื่อว่าวาริน
วาริน
นามสกุลหอมสุด
อ่า
ชื่อเล่นชื่อ
จิ๋ม
อ๋อ
(จิ๋มคือชื่อเล่น
ต้องเป็น คุณจิ๋มวารินหอมสุด
ใช่
แต่เอาจริงๆ ถ้าเอาสลับขึ้นไปบนสุดก็ไม่ได้อยู่ดี
แต่ดีกว่าอันนี้
เออจริงด้วยอ่ะ คือตอนแรกอ่ะ คุณจิ๋มวารินหอม
เข้าใจ
เข้าใจยัง
สลับไม่ได้อีกอ่ะ
สลับไม่ได้
ประเด็นคือเขาไปจ้างทำป้ายแก
อ่าอ่า
แล้วก็ปกติเขาก็บอกว่าก็งงเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ปกติเขาจะเอาชื่อเล่นไว้
อ่า
อ่
ก่อน
ใช
เออ
า
่
แต่อันเนี้ยคนทำป้ายก็เอาวาลินแล้วก็เอา (จิ๋ม) เนี่ยมาทะแยงอยู่ข้างหน้านิดนึงแล้วก็หอมสุดตอนแรกโกรธนะก็คือไม่มั่นใจว่าจะเอาแต่คนเขาทำ
อ๋อ ค่ะ
ว่าจะยังไง
ป้ายมาแล้วอะแล้วพอไปติดปรากฏอ้าว
อ๋อ
feedback ดีนะคะ
เลยไม่เอาออก
feedback ดีก็เลยโอเค
เออ
ค่ะแบบนี้นะ
ไม่หรอกเป็นเพราะอะไรรู้ปะ
ทำไม
ตัวตัวอักษรน่ะคำว่าวารินน่ะสีน้ำเงินใช่ไหมแต่ว่า
อืม เออ
เออ
ชื่อเล่นกับนามสกุลน่ะ
ใช่
ดันใช้สีเดียวกัน
เอ
เออ
เนี่ยดูสิ
อ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของเขากันหน่อยครับคุณจิ๋มว่าไงจ๊ะ
อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าพอเขาทำเสร็จชุบเขาก็ส่งมาให้ดูจะจะไปลบทำยังไงอะไรยังไงก็ไม่ทันแล้วอ่ะ ก็เลย <laughs> ก็เลยทำเลยค่ะ
อืม
อืมแล้วมันผิดไหมคะอย่างเงี้ย
ทำป้ายมาเท่าไหร่ฮะค่าราคาอ่ะ
อ๋อประมาณ แผ่นละสามถึงห้าร้อยนี่แหละ
อ
อื
ื
ม
ม
คนที่รู้จักว่ายังไงคะเป็นยังไงคะ ว่าว่ายังไงกันติดป้ายอย่างนี้
เขาก็บอกโอ้ดังใหญ่เลยนะ ดังไปทั่วเลย
ดังไหม
เนี่ยค่ะก็ feedback ดี
ใช่ครับ
คนก็แบบเข้ามาดูป้ายกันเยอะมากๆเลย
อืม
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณวารินเนี่ยเขาก็บอกนะคะบอกกับทีมข่าวของเราค่ะบอกว่าตอนแรกเธอมีความเครียดมากที่ช่างทำป้ายเนี่ยออกแบบมาแบบนี้นะคะแต่ก็พบว่ามีการนำไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการโทรศัพท์ไปสอบถามกรรมการเลือกตั้งแล้วพอได้รับคำตอบว่าการใส่ชื่อเล่นในป้ายแนะนำตัวเนี่ยในป้ายหาเสียงสามารถทำได้ก็รู้สึกโล่งใจ
อืม
ล่าสุดอะป้ายของเธอโด่งดังไปหลายจังหวัดเลยนะคุณผู้ชม
อืม
คนรู้จักกันก็มีการส่งข้อความมาหาเธอแล้วก็ส่งมีการแบบแชร์กันให้โพสต์กันดูอะไรแบบเนี้ย่
ใช
แรกๆเธอเครียด หลังๆเอ้ยมันก็ตลกดีไม่เก็บมาคิดแล้วแต่ไม่เป็นไรเธอคิดอย่างนี้บอกเหมือนเป็นการโปรโมตตัวเองไปในตัวคิด
เออ อืม
จริง
แบบนี้ก็สบายใจขึ้นนะคะ
ใช่
ก็คนจำเลยนะ
จำได้เลยเนี่ย
เธอ ซึ่งพอเรื่องเนี้ยครับถูกแชร์ในโลกโซเชียลใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีคนน่ะแชร์ภาพป้ายอื่นๆอีกเยอะแยะ
ซึ่งป้ายตลกแบบนี้มีนะ
ป้ายตลกมีเยอะมากเช่นนะอันนี้อ่องอ่านแต่ว่าไม่แน่ใจว่าโชว์ภาพได้ไหมนะครับ
ค่ะ
อืม
ลุยงานหนักสู้งานจริงเข้าถึงง่ายวิลาวันใหญ่ธรรมชาติ วิลาวันนามสกุลธรรมชาติชื่อเล่นว่าพี่ใหญ่
ชื่อเล่นชื่อใหญ่
นะหรืออีกคนหนึ่งอันนี้ก็ตระกูลจิ๋มเหมือนกันชื่อเล่นชื่อจิ๋มเหมือนกัน
ค่ะ
โปรดเลือกละไมจิ๋มหอมฟุ้ง
อันนี้พีค
นี่ คุณละไมหรือว่าคุณจิ๋มหอมฟุ้งเนี่ยอยู่ที่เพชรบุรีนะเป็นป้ายหาเสียงตั้งแต่ประมาณปีหกสองละ
ค่ะ
ค่
โอ
นะ
ะ
้
โปรดเลือกผู้ใหญ่ละไมจิ๋มหอมฟุ้ง แต่อันนี้เขามีวงเล็บไงเธอ
อ๋
อ๋
เออมีวงเล็บไว้ไง
อว่าชื่อเล่นชื่อจิ๋มแบบ
อ
เออ
ค่
นี้
นะอ่ะก็ไม่รู้ว่า
ะ
ค่ะ
ป้ายจริงป้ายปลอมนะแต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็แชร์กันก็เป็นอะไรที่
เออ
เป็นกระแส
น่ารักดี
ค่
ค่
นะค
ะ
ะ
รับ
แฉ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 ข่าวเช้า
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.